สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเมนูเห็ดผัดซอสน้ำมันหอยแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมต้นหอมสองต้น และให้คุณนำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมเห็ดสามร้อยกรัม ดิฉันใช้เห็ดแชมปิญอง ให้คุณนำเห็ดมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอเช่นกันค่ะ ให้คุณเตรียมพริกสดสองเม็ด และให้คุณนำพริกสดมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ให้คุณเตรียมกระเทียมสองกีบ ให้คุณนำของหนักมาทุบๆกระเทียมและแกะเปลือกออก หลังจากนั้นให้คุณใช้มีดสับๆกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันตามลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆ ต่อมาให้คุณใส่เห็ดสามร้อยกรัมตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณใส่น้ำเปล่าประมาณ สี่ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งเห็ดเกือบสุก ให้คุณปรุงรสผัดเห็ดด้วยซอสน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่ผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่ประมาณครึ่งช้อนชา คุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณค่อยๆใส่ส่วนผสมของแป้งมันตามลงไปค่ะ ขณะเดียวกันก็ให้คุณใช้ตะหลิวคนๆส่วนผสมไปด้วย ในขั้นตอนต่อมาให้คุณใส่ต้นหอมที่หั่นไว้ตามลงไปค่ะ ใส่พริกสด และให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือ ให้คุณตักผัดเห็ดใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูผัดเห็ดน้ำมันหอยแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ